สวัสดีค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนของเรานะคะกำลังฉีดอะไรคะเด็กๆ
ฉีดยา
ฉีดอะไรคะ
ฉีดยา
ยาอะไรคะ
ยากันยุง
ยาพ่นยุงใช่ไหมคะ
ยาพ่นยุง
ยาพ่นยุงอ่าตอนนี้สภาพของควันอะดูควัน โอ้โห กระจุยกระจายเต็มไปหมดเลย
เดินเดินเดินทุกอย่างกระจายเลย
นี่นะคะ เออ
มันเสร็จ
กระจุยกระจายเต็มไปหมดเล
พี่อ้น
ย
แต่อันนี้ของใครอ่ะเป็นไหนดี
อ่า ตอนนี้เด็กๆก็กำลังหนีควัน <coughs> กำลังหนีควันอยู่นะคะ เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ไหน
นี่ไงคะเขาเป็นกันหมดแล้ว
อ่า เจ้าหน้าที่กำลังกลับแล้ว เจ้าหน้าที่กลับแล้วนะคะ ตอนนี้ฉีดพ่นยุงลายยุงยุงเยอะ ยุงเยอะนะคะ เป็นมาตรการของ น่าจะเป็นหน่วยงานของ อ่า อบต.หรือเปล่า น่าจะใช่ นำทีมโดยอะไรคะ ผู้นำหมู่บ้าน เออ ให้ความร่วมมือดีมากเลย ตอนนี้เราก็ โอ้โห อย่าคว่ำสิลูก ตอนนี้เราก็อยู่อะไรคะลูก อยู่ใต้อะไรคะ
ใต้ต้นไม้
อยู่ใต้ต้นไม้ แต่อยู่ใต้ต้นไม้ เออ อะไร อ่า ตอนนี้เด็กๆก็วุ่นวายกันยกใหญ่เลย <laughs> อ่าบ๊ายบายสิคะยกมือบ๊ายบาย